เปิดสโลแกนหัวใจซุปตาร์ สถานะหรรษาห้ามตีตราจองใคร การเป็นซุปตาร์ในวงการบันเทิง ใช่ว่าชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปเสียทุกอย่าง กว่าจะประสบความสำเร็จได้ ทุกคนคงต้องผ่านบททดสอบ ฝ่าหลายด่านอรหันต์มาอย่างโชกโชน จนกว่าจะเดินไปถึงตำแหน่งดาวค้างฟ้า แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ก็ยังได้รับความสนใจจากประชาชน แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่สภาพสังคมบันเทิงบังคับให้ซุปตาร์ไม่อาจที่จะเก็บความลับหัวใจเอาไว้ในซอกหลืบของหัวใจได้ ต้องกระอ้อมกระแอม เรียงร้อยคำตอบออกมาเป็นน้ำจิ้ม เพื่อเป็นสีสันเล็กๆบ้างว่า หัวใจมีใครซุกซ่อนเอาไว้หรือยัง เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเหล่าซุปตาร์จะมีคำตอบไว้เป็นสโลแกนส่วนตัวกันว่าอย่างไร อันดับแรกขอยกให้คู่กัลยาณมิตรอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะและสาวยายาอุรัสยา ทำงานมาด้วยกันตั้งนาน ยังเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิง จนชะตาชีวิตกำหนดให้เป็นคู่จิ้นสุดฮอตทะลุประหลอด fever กันเป็นแพ็คคู่ จนติ่งดันสุดฤทธิ์อยากให้กลายเป็นคู่จริง เพราะว่าเคมีของทั้งสองเนี่ยเข้ากันเข้ากัน เมื่อคนเชียร์มากเข้า เวลาเจอสื่อถาม ทั้งสองคนก็มักจะตอบตรงกันค่ะว่า เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือว่าเป็นพี่น้องที่สนิท ล่าสุดจิ้นหนักเข้าไปอีก เมื่อณเดชน์ยอมขยับสถานะยายาเป็นน้องคนพิเศษ แหมเอาจริงๆไม่บอกก็รู้คู่เนี้ยเข้าใจตรงกันมานานแล้วค่ะ ถัดมากับเรื่องราวในซอกหัวใจของหมากปริญและสาวคิมเบอร์รี่ ที่ต้องยกตำแหน่งคู่คนพิเศษให้กับทั้งสอง เพราะว่าหมากยอมรับว่าคิมเป็นสาวคนสนิท จากสถานะเพื่อนสนิทพาไปเจอครอบครัวถึงจังหวัดลำปาง ชมธรรมชาติอันงดงาม และร่วมทำบุญด้วยกันจนหัวใจแน่นแฟ้นกลายเป็นคนสำคัญ ก่อนที่จะขยับสถานะกลายเป็นคนพิเศษ แบบทำวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไร ต้องรอให้พรหมลิขิตเป็นตัวตัดสิน ส่วนคู่พี่น้องคนสนิท สโลแกนนี้ขอยกให้กับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์และสาวโมมนชนก เรียกว่าเรื่องหัวใจไม่พร้อมเหยียบคันเร่ง เป็นคนที่หวังดีต่อกัน ส่วนสถานะไม่ต้องระบุอะไรให้แน่ชัด และคำตอบเหมือนกันว่าเป็นพี่น้องคนสนิท ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอยให้คำปรึกษา มีคนมาถามบีตอบแบบทันทีว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นพี่น้องที่สนิทกัน อุ๊ย ทำใจเชื่อก็ได้ซุปตาว่าไงก็ว่าตามกัน ไม่พูดถึงคงไม่ได้เพราะเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวเบลล่ารานี ยังใช้สโลแกนเหมือนคู่ข้างบนเป๊ะ คือเป็นพี่น้องคนสนิท ทั้งสองคนอยู่ต่างช่อง แต่ว่าหัวใจคงไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ แม้จะขอใช้สถานะพี่น้องคนสนิท แต่คงห่วงหาอาทรกันอยู่ลึกๆ ให้หัวใจได้ละมุนละไม ใครชอบทั้งคู่จะลุ้นก็ลุ้นกันไป ใครไม่ลุ้นก็ไม่ต้องสนใจ เพราะยังไม่ได้ระบุความสำคัญให้มีอะไรแน่ชัด เอาเป็นว่าคู่นี้ขอสนิทกันอย่างลุ้นๆ ก็ระทึกใจดีนะ ขอใช้สถานะเดียวกันคงต้องยกให้เป็นคำตอบยอดฮิตสำหรับคู่พี่น้องคนสนิทแห่งวิกหมอชิตอีกหนึ่งรายกับนิววงศกรและสาวนาวทิสานาถขอศึกษาดูใจกันอย่างไม่เออกระเริกแต่ก็ไม่ได้ปิดบังแค่อย่าบีบบังคับคำว่าแฟนเพราะว่าทั้งสองยังไม่พร้อมจริงๆถึงอายุจะห่างกันกว่า สิบสาม ปีแต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการเรียนรู้และแบ่งปันเรื่องราวดีๆของชีวิตนาวถึงจะเป็นเด็กสาวสวยสะพรั่งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนนิวอยู่ในช่วงชีวิตของการเร่งสร้างฐานะและวางรากฐานให้มั่นคง เชื่อว่าทั้งคู่ spark กันนานกว่านี้ก็คงจะมีสโลแกนอื่นๆที่ดีรออยู่ ต่อมากับเรื่องหัวใจของหนุ่มโอมาริโอเมาเลอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ยังเรือนรางไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนจนกระทั่งมีภาพหลุดสาวสวยหมวยนักร้องขาแดนจันจิจันจิราไปกินข้าวกับแม่ฝ่ายชาย จนโอต้องออกมายอมรับค่ะว่าสถานะเป็นคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แต่ยังไม่อยากใช้คำว่าแฟน เรียกว่าเป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุด เพราะว่าก่อนหน้านี้โอใช้คำว่าโสดมาโดยตลอด ฉะนั้นก็ขอยกตำแหน่งคู่ศึกษาดูใจให้ไปเลย โถโถโถ กว่าจะได้คำตอบเรื่องหัวใจ มันต้องใช้เวลาและกำลังภายในยกใหญ่เหมือนกันนะคะ ปิดท้ายกับคู่แล้วแต่จะคิดระหว่างมิ้นท์ชาลิดากับไฮโซหนุ่มภูผา ออมแอมกันมานานหลายปี ถามกี่ทีกี่ทีมิ้นท์จะบอกว่าภูผาเป็นพี่ชายคนสนิท และมีกระแสข่าวเดี๋ยวสนิทเดี๋ยวห่างกันมาหลายระลอก แต่ว่าล่าสุดก็มีแฟชั่นเซ็ตหวานคล้ายจะเซอร์ไพรส์เล็กๆ ทำเอาสงสัยกันค่ะว่าสถานะจะมีอะไรคืบหน้าหรือไม่ สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ให้คำตอบว่าไม่ได้ปิดบัง คนเห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แต่ไม่อยากระบุสถานะ คงแล้วแต่จะคิดกันไป โอเค งั้นเป็นอันเข้าใจตรงกันเนอะ จบเรื่องสโลแกนหัวใจซุปตา คงต้องมีความลับเอาไว้บ้างจะได้น่าค้นหา